Audio Jungle.
พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เช้าวันใหม่เราจิบกาแฟด้วยพระวจนะของพระเจ้า เช้าวันนี้จากสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม <coughs> ได้กล่าวถึง พี่น้องถ้าพี่น้องอ่านแล้วพี่น้องจะเห็นว่า ประโยคประโยคหนึ่ง ที่ เมื่อเราอ่านแล้วเราจะเข้าใจและมีความหมายต่อชีวิตของเรา ในสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบสามได้กล่าวถึงประโยคนี้บอกว่าตาของทาสสาวมองดูมือของนายหญิง ตาของทาสสาวมองดูมือของนายหญิง และจบลงด้วยว่าจนกว่าจะได้รับพระกรุณาคุณ พี่น้องที่รัก หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าพระหัตถ์ของพระองค์ทรงประกอบด้วยฤทธิเดช พระหัตถ์ของพระองค์ทรงประกอบด้วยฤทธิเดชฤทธิอำนาจเป็นพระหัตถ์แห่งชัยชนะ ตาของทาสหญิงมองดูมือนายหญิงมองดูมือของนายหญิง จนกว่าจะได้พระกรุณา ชีวิตของเราก็เช่นกันเราจะต้องจ้องมองดูที่พระหัตถ์ของพระเจ้า ตาเราจะต้องจ้องมองที่พระเจ้าเชกเช่น ทาสหญิงคนนั้นที่มองที่มือนายหญิงว่ามือนายหญิงจะส่งสัญญาณจะทำอย่างไร จนกว่าเขาจะได้พระกรุณาคุณจนกว่าเขาจะพระกรุณาคุณหมายถึงว่าทาสหญิงนั้นกำลังรอคอยการช่วยเหลือรอคอยการช่วยกู้รอคอยการสนับสนุนรอคอยการปกป้อง พี่น้องที่รักฉันใดฉันนั้นพระคริสตคัมภีร์ตอนนี้สดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบสามเขากำลังเขียนว่า ตาของคนของพระเจ้าตาของเราทั้งหลายผู้ที่เป็นสาวกผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเจ้านั้นจะต้องมองไปที่พระเจ้า ทาสจะต้องทำตามวัตถุประสงค์ทำตามความต้องการของนายอย่างไร เราก็ต้องทำตามความต้องการของพระเจ้าอย่างนั้น นั้นชีวิตของเราเองเป็นชีวิตที่พระเจ้าทรงปั้นแต่งเป็นชีวิตของพระเจ้าตาของเรานั้นจะต้องมองไปที่พระเจ้าโดยเฉพาะมองที่พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์เพราะพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นทรงฤทธิ์อำนาจเป็นพระหัตถ์แห่งชัยชนะ เป็นพระหัตถ์ที่นำความสำเร็จมา สู่ชีวิตของเรา ผู้เขียนสดุดีเขียนไว้ว่าเขาจ้องมองดูที่มือของเจ้านายจนกว่าฤทธานุภาพการของการช่วยเหลือจะปรากฏนั่นหมายถึงว่าเขาจนกว่าเขาจะได้รับพระ กรุณาคุณ พี่น้องที่รัก เราจะต้องดูที่พระเจ้าดูที่พระหัตถ์ของพระองค์ แล้วเมื่อเราดูที่พระเจ้าดูที่พระหัตถ์ของพระองค์แล้ว เราพระเจ้าเราต้องดูและจดจ่อจนเราจะได้รับพระกรุณาคุณ นั่นหมายถึงว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเราให้เรื่องที่ไม่ทำเราทำไม่ได้ทำได้ช่วยให้เราที่จะทำให้หลายๆเรื่องสำเร็จได้ช่วยให้เราในการที่เราจะไปสู่ชัยชนะของชีวิต พี่น้องที่รักจะทำให้เราสำเร็จกำลังการรับใช้ของเรามาจากพระเจ้า ทุกสิ่งที่เราทำสำเร็จนั้นไม่ใช่เพราะมาจากเรากำลังเราความรู้เราแต่มาจากพระเจ้าแต่ถ้าเป็นกำลังความรู้ของเรานั้นไม่สำเร็จแน่นอน ด้วยเหตุนี้เองผู้เขียนสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามบอกว่าให้เราจ้องไปที่พระหัตถ์ของพระเจ้า พี่น้องที่รักเช้าวันนี้ขอพี่น้องที่จะจ้องไปที่พระหัตถ์ของพระเจ้า เริ่มต้นชีวิตตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจิบกาแฟยามเช้าพร้อมพระวจนะของพระเจ้าแล้วก้าวเดินออกบ้านด้วยตาของท่านจดจ่ออยู่ที่พระหัตถ์ของพระเจ้า เพื่อท่านจะพบชัยชนะในชั่วโมงข้างหน้าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพื่อท่านจะพบทางออกของปัญหาพบคำตอบของปัญหาปัญหาในชั่วโมงข้างหน้าที่เรากำลังจะก้าวเดินไปสู่ พี่น้องขอพระเจ้าเมตตาให้ท่านจ้องที่องค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วท่านจะได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้า อาเมน